ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านผู้บริหารนะคะแล้วก็คณะคุณครูนะคะที่ร่วมอบรมในวันนี้นะคะวันนี้ก็มีนวัตกรรมดีๆนะคะมาเผยแพร่แล้วก็นำเสนอให้กับเพื่อนครูนะคะในโรงเรียนได้ฟังกันค่ะ ก็โรงเรียนวัดโสภณารามนะคะเกิดเลยนะคะก็คือเราร่วมกับโครงการของ Starfish นะคะตั้งแต่รุ่นแรกเลยนะคะแล้วก็เรานำนวัตกรรมนะคะมาเป็นกระบวนการในการจัดการเรียนรู้นะคะเรามาในภายใต้ชื่อว่าการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ Active Learning นะคะโดยใช้นวัตกรรม Happy Box เพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนของนักเรียนชั้นป.4 นะคะเป็นการยกตัวอย่างนะคะเนื่องจากคุณครูเอ๋นะคะสอนป.4 ค่ะเราก็เลยยกตัวอย่างนวัตกรรมชิ้นนี้ขึ้นมาค่ะ ความสำคัญของนวัตกรรมนะคะจากการแพร่ระบาดของโควิดที่ผ่านมานะคะเรา พบว่านักเรียนชั้นป.4 นะคะที่คุณครูสอนนะคะมีปัญหาเรื่องของการอ่านการเขียนในภาษาไทยค่ะเกิดภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้นะคะนักเรียนบางคนเนี่ยค่ะมีปัญหาก็คืออ่านไม่ออกเลยค่ะเขียนไม่ได้เราจึงคิดนวัตกรรมขึ้นมานะคะแล้วก็มีการจัดการเรียนรู้นะคะให้นักเรียนน่ะมีความสนุกสนานนะคะไม่เบื่อหน่ายกับการเรียนค่ะแล้วก็สามารถนำความรู้ค่ะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เป้าหมายของโรงเรียนของเรานะคะก็คือ ข้อที่1เลยคือเราต้องการลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ค่ะ2เราอยากให้นักเรียนนะคะอ่านออกเขียนได้และ3เลยค่ะเราอยากยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของป.4 ให้สูงขึ้นค่ะ ในการแก้ปัญหาของคุณครูนะคะเราก็มีโมเดลในการดำเนินงานของทางโรงเรียนด้วยค่ะโดยแบ่งเป็นโมเดลก็คือใช้ชื่อว่า Smart Model ค่ะ โมเดลขั้นตอนแรกนะคะเป็น S ค่ะมาจากคำว่า Survey นะคะเราจะมีการสำรวจข้อมูลนักเรียนนะคะออกเยี่ยมบ้านนักเรียนคัดกรองข้อมูลนักเรียนนะคะ โดยเฉพาะแบ่งนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะสมุทรสาครนะคะผ่านโครงการระบบดูแลช่วยเหลือค่ะ M ที่2นะคะขั้นตอนที่2ค่ะ M คือ Meeting and Material นะคะเราจะมีการประชุมคุณครูนะคะทุกเดือนนะคะเพื่อดำเนินการแต่งตั้งแล้วก็จัดกิจกรรมโครงการลดภาวะทางการเรียนรู้นะคะแล้วก็มีการจัดเตรียมวัสดุการเรียนการสอนต่างๆค่ะในเรื่องของ Material นะคะ3นะคะขั้นตอนที่3นะคะ A ค่ะ Action and Activity นะคะเราก็จะมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ค่ะจัดการเรียนรู้ที่มีการลดภาวะถดถอยนะคะโดยผ่านกิจกรรมทั้งหมด4กิจกรรมนะคะในห้องเรียนนะคะที่คุณครูเอ๋นะคะคิดขึ้นก็คือ1กิจกรรมที่1การฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ ตอนเปิดเทอมมาตอนแรกๆเลยเราพบปัญหาก็คือเด็กเนี่ยจำพยัญชนะไม่ได้จำสระไม่ได้เราก็เลยต้องมีการฝึกทบทวนเนื้อหาก่อนนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยจำพยัญชนะจำสระได้ ขั้นตอนที่2นะคะ ย้ำอ่านย้ำเขียนนะคะ เราจะมีการ ฝึกอ่านข้อความฝึกอ่านนิทานค่ะในทุกๆเช้าในชั่วโมงโฮมรูมหรือว่าชั่วโมงลดเวลาเรียนนะคะ กิจกรรมที่3ฝึกซ้ำๆทำทุกวันก็คือเราจะมีการฝึกเขียนตามคำบอกค่ะ ฝึกแต่งประโยคในทุกชั่วโมงลดเวลาเรียนแล้วก็ในชั่วโมงวิชาภาษาไทยด้วยค่ะ และกิจกรรมที่4ทบทวนความรู้นะคะ เราจะมีการทดสอบการอ่านการเขียนนะคะ ทุกๆเดือนนะคะ ในแต่ละระดับชั้นค่ะ นอกจากนี้ในช่วงของการจัดการเรียนการสอนนะคะ เราจะมีอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Happy Box เอาไว้คอยสนับสนุนนักเรียนในชั่วโมงการเรียนนะคะทำไมเราถึงมีอุปกรณ์นี้ก็คือสืบเนื่องมาจากเด็กๆของเราเนี่ยเป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีเงินแล้วกันนะคะ ผู้ปกครองมีฐานะ ยากจนค่ะ เราก็เลยได้งบประมาณสนับสนุนเนี่ยจาก Starfish เอามาทำอุปกรณ์ให้เด็กๆได้เรียนนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ทุกห้องนะคะ เด็กจะมีกล่องอุปกรณ์เนี่ยในกล่องจะประกอบไปด้วยสีดินสอ เครื่องเขียนต่างๆ อุปกรณ์ตกแต่งการเรียนการทำใบงานนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาซื้อพ่อแม่เขาไม่เข้าใจ เราก็เลยจะเตรียมให้เขานะคะ เด็กๆจะเอาสีเอาอุปกรณ์เนี่ยมาใช้ในการจัดทำผลงาน สร้างสรรค์ผลงานออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นการฝึกทักษะการอ่านการเขียนไปในตัวด้วย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนที่4นะคะ R คือ report นะคะ คุณครูจะมีการจัดทำรายงานการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในทุกๆ ครั้งที่จัดกิจกรรมเสร็จนะคะ ว่าผลที่ได้เป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็เราจะเอาผลเนี่ยมาแก้ไขยังไงบ้างนะคะ และขั้นตอนสุดท้ายคือ T นะคะ คือ test เราจะมีการทดสอบประเมินผลการเรียนนะคะ แล้วก็นำผลเนี่ยมาปรับปรุงต่อไปค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ นอกจากเราจะทดสอบทุกๆภาคเรียนแล้วของเขตพื้นที่ในทุกๆเดือนของการเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ อย่างครูเอเองครูเอกก็จะมีการทดสอบเด็กๆการอ่านการเขียนด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจากผลการดำเนินงานเลยที่เราเห็นได้ชัดเลยนะคะ จากเดือนที่ผ่านมาเลยนะคะ นักเรียนมีภาวะทางด้านการเรียนรู้ถดถอยเนี่ยมีจำนวนลดลงค่ะ นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ แล้วก็สามารถเรียนวิชาอื่นๆเนี่ยได้อย่างมีความสุขเลยค่ะ สนุกกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่คุณครูจัดขึ้นนะคะ มีความกล้าแสดงออกแล้วก็กล้าพูดมากขึ้นค่ะ ปัจจัยที่ทำให้ทางโรงเรียนนะคะ ประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมเลยก็คือ 1 ผู้บริหารครูนักเรียนในโรงเรียนเนี่ยเป็นแรงขับเคลื่อนในการพัฒนานวัตกรรมนะคะ ในการแก้ไขปัญหา Learning Loss นะคะ 2ผู้ปกครองในโรงเรียนเนี่ยค่ะสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนแล้วก็เวลาไปอยู่ที่บ้านเนี่ยผู้ปกครองเขาก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นครูพ่อแม่ค่ะช่วยสอนอ่านสอนเขียนนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีพัฒนาการทางการเรียนที่ดีขึ้น ข้อเสนอแนะในครั้งต่อไปนะคะก่อนนำนวัตกรรม Happy Box ไปใช้เนี่ยเราเป็นครูผู้สอนเนี่ยเราจะต้องศึกษารายละเอียดการจัดกิจกรรมทุกขั้นตอนก่อนนำไปใช้ค่ะและก็ข้อที่2เลยคือการออกแบบของเราเนี่ยเราควรคำนึงถึงความแตกต่างของบุคคลในแต่ละระดับชั้นด้วยค่ะก็คือออกแบบให้หลายระดับความรู้นะคะแล้วก็ความสามารถของเด็กให้ได้มากที่สุดค่ะที่โรงเรียนนะคะจะมีกล่อง Happy Box ทุกห้องเรียนค่ะเราได้รับงบประมาณสนับสนุนจาก Starfish เลยค่ะอย่างครูเอเองนะคะเราใช้อุปกรณ์นี้ในการเรียนภาษาไทยค่ะ เวลาเอทำใบงานหรือทำกิจกรรมในห้องเรียนเนี่ยเด็กๆเขาจะอุปกรณ์เนี้ยค่ะมาใช้เช่นบางคนไม่มีสีแต่ในกล่องนี้มีสีค่ะเขาก็จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นสี คือเราเชื่อว่าสีเนี่ยช่วยให้เด็กเนี่ยมีความจำที่ดีขึ้นค่ะเราก็จะแยกสีระหว่าง
มีทุกอย่างเลยเหมือนบิ๊กซีโลตัสเลย
สีสระสีพยัญชนะหรือว่าคำวันนี้เรียนเรื่องคำเป็นคำตายใช่ไหมคะเราก็จะแยก
ก็เยอะ ก็เยอะอยู่
สีแดงเนี่ยอยู่ในหมวดของคำตายนะสีน้ำเงินอยู่ในหมวดของคำเป็นอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆเขาจะจำในเรื่องของสีค่ะได้มากก็คือช่วยในเรื่องของเนี่ยเรื่องของความจำด้วยค่ะนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมของทางโรงเรียนวัดโสภณารามนะคะที่เราดำเนินการนะคะในการ
ก็มีอะพี่เออ อารมณ์เหมือน มินิบิ๊กซีอะไรอย่างเงี้ย
ยกระดับผลสัมฤทธิ์ด้วยแล้วก็ลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ด้วยค่ะนะคะ จบแล้วค่ะนะคะก็ขอขอบคุณนะคะโอกาสดีๆนะคะที่ได้ให้ทางเรียนได้นำมาเสนอ นวัตกรรมนะคะขอบคุณค่ะ
กราบขอบพระคุณคุณครู สวนีนะคะกรอบมุกเป็นอย่างยิ่งนะคะ ซึ่งมาวันนี้เราได้มาร่วมนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมที่เรียกว่า Happy Box นะคะ ซึ่งโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเนี่ยถ้านำกิจกรรม Happy Box ไปใช้เนี่ยก็ติดต่อครูสวนีได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
ว่าในกล่องมันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ <chuckles>
โอเคคุณครูเขายินดีนะคะใครอยากรู้ว่าในกล่อง
ค่ะ
Happy Box เนี่ยมีอะไรนะคะเป็นสื่อนวัตกรรมดีๆที่ช่วยนำพาและขับเคลื่อนให้โรงเรียนวัดโสภณารามเนี่ยประสบความสำเร็จเรื่องเกี่ยวกับ Learning Loss เนี่ยติดต่อครูสาวนีได้เลยนะคะเราเปิดห้อง Open Chat ให้ท่านแล้วนะคะท่านจะ เป็นผู้ร่วมนะคะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ว่าในสื่อในกล่องนั้นเนี่ยมี นวัตกรรมอะไรบ้างนะคะเพื่อที่จะได้นำไปใช้ ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะคะและที่สำคัญเนี่ยชอบมากเลยก็คือ ท่านบอกว่าเราต้องย้ำอ่านย้ำเขียนทำซ้ำๆทุกสัปดาห์นะคะซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็เขาก็จะติดตามทุกๆเดือนเลยนะคะเกี่ยวกับการพัฒนาของผู้เรียนนะคะเพราะฉะนั้นกระบวนการคัดกรองก็ยังต้องเข้มข้นนะคะแล้วก็ติดตามอย่างต่อเนื่องอีกทั้งโรงเรียนนี้น่ารักมากเขามีครูพ่อครูแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ใช่
นะคะซึ่งถ้าเราทำความเข้าใจกับผู้ปกครองจะเป็นสิ่งที่ดีเยี่ยมเลยใช่ไหมคะคุณครูก็จะช่วยลดภาระพวกเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าที่บ้านอย่างที่ห้องเลยนะคะก็คือจะมี กิจกรรมฝึกอ่านฝึกเขียนทุกวันน่ะค่ะ แล้วก็
อืม
จะให้เด็ก ๆ เนี่ยฝึกบัญชีคำนะคะ
ค่ะ
ทุก ๆ วันเขาจะไปอ่านบัญชีคำกับพ่อแม่ที่บ้านนะคะ
อืม
ใช่ แล้วเช้าเราก็จะเขียนตามคำบอกทุกเช้าค่ะ
ค่ะ
อย่างน้อย ๆ เนี่ยจาก 20 คำ เขาอาจจะเขียนได้สัก 15-16 คำก็ยังดีต่อวันน่ะค่ะ แต่ทุกวันเนี้ยที่ห้องจะทำวันละ
อืม
10 คำทุกชั้นเลยค่ะ ทุกชั้นตอนนี้คุณครูที่โรงเรียนทุกคนน่ะค่ะ
วันละ 10
ตอนเช้ามา ผอ. มีนโยบาย ก็คือต้องเขียนตามคำบอกทุกเช้าค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ ผอ. สุภัตตาให้นโยบายว่า ทุกเช้าเด็ก ๆ จะต้องขึ้นห้องเรียนเป็นชั่วโมง Homeroom ค่ะ ไปอ่านคำศัพท์ แล้วก็เขียนตามคำบอกทุกวันค่ะ
อื
นะคะ ครูทุกคนเลยไม่ว่าจะเอกคณิต
ม
เอกวิทย์ เอกอะไรนะคะ ตอนเช้าต้องขึ้นห้องไปเขียนตามคำบอกให้เด็กค่ะ ใช่ค่ะ
อืมค่ะเป็นกิจกรรมโฮมรูมที่ไม่ปล่อยเวลาว่างเลยนะคะท่านผอสุภัตตานี่เข้มข้นอย่างดีเยี่ยมนะคะ
นะคะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็ซึ่งเราก็ได้กระบวนการของ ผู้ปกครองนะคะระบบดูแลช่วยเหลือด้วยนะคะอันนี้สำคัญยิ่งนะคะหากโรงเรียนทำความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการคัดกรองระบบการดูแลช่วยเหลืออย่างเงี้ยจะทำให้โรงเรียนเนี่ยขับเคลื่อนแก้ปัญหาได้ดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้มีเพิ่มมาอีก 1 อย่าง ก็คือมีคุณครูที่ได้งบนักเรียนเรียนร่วม
อ่า
ครูอะไรนะคะ ครูพิเศษอะ
ครูพิเศษค่ะค่ะ
ครูเด็กพิเศษค่ะ เขาจะจัดนักเรียนที่มีภาวะบกพร่องทางการเรียนรู้อะค่ะ ไปเรียนเสริม สัปดาห์ละ 1 ชั่วโมงค่ะ เวียนกันไปตั้งแต่
พี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงเด็กพิการน่ะค่ะ
พี่เลี้ยง
นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
เขาจะจัดชั่วโมงให้เป็น แล้วก็มีศูนย์การศึกษาพิเศษของสมุทรสาครนะคะ คอยดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของสื่อการเรียนรู้ แล้วก็งบประมาณด้วยค่ะ
อื
นะคะ เราขึ้นกับศูนย์การศึกษาพิเศษด้วย
ม พิเศษโดยตรงอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ก็หวังว่าปีนี้น่า จำนวนเด็กที่มีภาวะถดถอยเราจะลดลงด้วยค่ะ
เพราะว่าเราได้
ใช่
มี MOU กับข้างนอกด้วยเพราะฉะนั้นโรงเรียนไหนที่ยังไม่มีนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ติดต่อครูสาวนีให้เขาเข้าไปโรงเรียนได้เลยนะคะ
<chuckles>
เราจะได้ร่วมกันคัดกรองให้หายไปนะคะติดต่อครูสาวนีได้เลย
มีคุณครูที่โรงเรียนค่ะ คัดกรองเรื่องนี้โดยตรง
อ๋อ
ไม่ได้คัด ใช่ค่ะ มีคุณครูที่โรงเรียนค่ะ
เขาผ่านการอบรมใช่ไหมคะ
เขาจะมีใช่ค่ะ ผ่านการอบรมเลยค่ะ รับรอง มีบัตร มีใบรับรองเลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
มีเอายังมีหลายโรงถ้าโรงเรียนไหนไม่มีนะคะบุคลากรติดต่อโรงเรียน
ค่ะ วัดโสภณา
โรงเรียนวัดโสได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ เราแนะนำได้
ทางโรงเรียนนี้เขาเป็นโรงเรียนศูนย์อยู่แล้วนะคะเขายินดีให้ความช่วยเหลือนะคะเพราะเชื่อมั่นว่าถ้าอย่างเราจะคัดกรองเนี่ยมันไม่ได้ต้องคุณหมอ
ใช่ค่ะ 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 ไม่ได้เราต้องรับรองด้วยค่ะ
แล้วต้องผ่านการอบรมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องมีวุฒิบัตรในการ
ผู้คัดกรอง ใช่
2 คนค่ะ ที่โรงเรียนมี
สองคน
3 คนที่ผ่านการรับรอง
เอานะคะได้ยินแล้วนะคะมี3ท่านเพราะฉะนั้นก็จองเวทีจองเวลากันเลยนะคะร่วมไปคัดกรอง
ใช่ค่ะ <chuckles> ยืมไปคัดกรองใช่
ยืมไปคัดกรองที่โรงเรียนได้เลยนะคะขอบพระคุณมาก
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles>
ใช่ ใช่ ก็
ค่ะ
เพิ่งฟังข่าวเมื่อเช้าเมื่อวานมั้งคะเรื่องระบบการคัดกรองเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องระวังนิดนึงกับคุณครูนะคะไม่ใช่ว่าเด็กเราทำไม่ได้เราไปตีความเลยว่าเขามีปัญหาอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่จะตีความได้ก็คือคุณหมอใช่ไหมคะแล้วก็ผู้ที่ผ่านการอบรมนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะต้องไปหาหมอ อบรมมาค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้เชิญนะคะ อ่า คนวินิจฉัยต้องคุณหมอค่ะก็ฝากให้คุณครูนะคะได้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับการที่จะให้เด็กเหล่านั้นเนี่ยเป็นเด็กพิเศษนะคะหรือเด็กพิการเรียนร่วมเนี่ยขอให้คุณครูเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายเขานิดนึงนะคะศึกษาให้ดีเดี๋ยวเราอาจจะเกิดผลกระทบนะคะเพราะฉะนั้นก็โรงเรียนวัดโสนะคะให้คำแนะนำดีๆเกี่ยวกับ
คนวินิจฉัยคือคุณหมอค่ะ ได้
เรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีเยี่ยมนะคะก็ติดต่อได้เลย
ถ้ามีปัญหาก็ติดต่อที่ศูนย์การศึกษาพิเศษโดยตรงได้เลยค่ะโทรหาที่เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์การศึกษาได้เลยครูการศึกษาพิเศษทุกคนเขาให้คำแนะนำได้หมดเลยค่ะอย่างใช่
โอเค โอเค ดีดีค่ะเพราะเราจะได้มี
นะคะ
MOU กับข้างนอกด้วยนะคะอันนี้ก็ฝากโรงเรียนอื่นๆด้วยนะคะอันนี้เป็นวิธีการหรือเคล็ดลับของเขานี่เองนะคะเรารู้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ว่าเขาทำวิธีการคัดกรองโดยที่มีศูนย์การศึกษาพิเศษเข้ามาร่วมนะคะแล้วก็มีคุณครูด้วยได้ค่ะโอเคขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่